สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับคลิปนี้คลิปงานค้างานขายงานปัดงานกวาดงานเช็ดงานถูนะคะพี่น้องจ๋าเหนื่อยมากค่ะตื่นเช้ามานี่ไม่ได้หยุดได้พักได้ผ่อนนะกาแฟร้อนยังไม่ได้กินเลยพี่น้องจ๋าทำไปสักพักหนึ่งอ่อนล้าอ่อนแรงนะอารีบไปชงกาแฟดำมาทานก่อนนะคะนี่ค่ะดูสภาพแม่ค้านะจ๊ะเหนื่อยมากเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้าคือเฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อแท้ว่าซั่นลูกค้าเขามาซื้อของเพิ่นก็ถามเนาะมันบ่แล้วดอกจ้าฝุ่นมันหลายคันบ่ปัดบ่เช็ดบ่ถูก็สิแม่ลูกค้าก็สิว่าโอ๊ยร้านนี้จั่งแม่นสกปรกเนาะก็สิว่าอีกล่ะเฮ็ดจั่งใดล่ะร้านเรามันอยู่หน้าทางใบไม้ฝุ่นหยังมันก็ปลิวเข้ามาแล้วรถแล่นแต่ละเทื่อโอ้โฮสะบัดใบไม้เข้ามาแบบเต็มเลยนะพี่น้องขาเนาะก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวอยู่วำๆๆอ้าวเจ้าคือบ่จ้างลูกน้องแหน่ว่าซั่นเอาเงินไสไปจ้างขายของชำนี่เงินส่ำบาท2บาทอันบ่กี่สลึงข้อยไปซื้อกับข้าวแลงข้อยก็เบิดล่ะจักหน่อยก็ว่าแฟ้บซักผ้าเบิดน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานนู่นนี่นั่นสบู่อุ้ยค่าไฟค่านั้นค่านี้มาก็เบิดล่ะกำไรไสไปจ้างลูกน้องแม่นบ่เฮ้ยเนาะหรือจั่งใดนี่อย่าเว้าหลายมาเฮ็ดซอยแหน่สั่วสิได้อาบน้ำกินข้าวมื้อนี้รู้สึกว่าได้กินข้าวประมาณเที่ยงบ่ายกว่าจะได้อาบน้ำแต่งตัวก็อาบน้ำเช้าไม่มีในโลก <laughs> ก็คือประมาณว่าตื่นมานี่บ่ทันได้อาบน้ำดอกก็ถามว่าได้ตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวสวยๆได้แต่อาบน้ำเสร็จแล้วเราต้องมาปัดกวาดถูอยู่แบบเนี้ยเหงื่อมันออกเหงื่อออกแล้วเราก็ตัวเหม็นก็ต้องไปอาบใหม่ก็เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันล้างหน้าแค่น้ำเปล่านะแล้วก็ออกมาทำความสะอาดร้านจัดร้านทำกับข้าวตากผ้าอะไรให้มันเสร็จๆๆๆก็น่าจะบ่ายโมงกว่าเนาะจัดการเอาน้ำเข้าตู้แช่ของเข้าตู้เช็ดตู้ทำความสะอาดตู้เฮ้ยแต่เว้าอยู่นี่ก็เมื่อยล่ะจัดเข้าไปล้มลุกคลุกคลานเอาคักๆมันก็บ่ย่างเข้าตู้เองเนาะเครื่องดื่มก็ได้ <laughs> แล้วพี่น้องอาบน้ำแต่งตัวสวยแล้วจ้าทาปากทาแก้มแดงเปิ้นเวินปากไม่แดงไม่มีแรงจะเดินค่ะเตรียมพร้อมออกมาขายของแต่ก็บ่แล้วคือเก่ามันก็บ่แล้วคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่งตัวงามๆออกมาว่ามันสิได้เซามีแฮงนั่งสวยๆหน้าร้านเดินมาหลังบ้านก็มาพ้อไม้กวาดกระปุงเต้าอีกเห็นใบไม้ใบตอกปลิวเข้ามานวลอีกซะปัดกวาดเอาเข้าไป